สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องชมพู่ PANNAPAT นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นออเดอร์นะคะ ที่เราแพ็คเสร็จแล้วพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าทุกบ้านนะคะ ส่วนนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่มีอาการตาพร่าตามัวนะคะ สายตาสั้นสายตายาวแพ้แสงแพ้ลมคันตาเคืองตาน้ำตาไหล สามารถโทรมาสั่งซื้อสินค้าของเราได้เลยนะคะดีคอนแทคบำรุงสายตานะคะ เราจัดจำหน่ายมาแล้วมากกว่า 12 ปี ยังขายดีเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีอาการดังกล่าวนะคะ รีบติดต่อมาเลยนะคะ อย่ารอช้านะคะ เดี๋ยวเรารอรถมารับสินค้าไปนะคะ ลูกค้ารอรับสินค้ากันได้เลยค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับ1ในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม